ดอกซากุระ
ต้องลงไปนู่นเป็นลงไปนู่นนะ เป็นนกรอ
ลงเหรอ จะลงไหมอ่ะ
นี่ก็
อะไร
ได้ถ่ายแบบนี้ไหมคะ
ไปข้างหลังยังคะ
ยังเลย
ต้องการมาดูดอกไม้
อ่ะปิดละหนึ่ง
เออ
สองสาม หนึ่งสองสามอ่ะมา ได้ละ เดี๋ยวเราตรงนู้นมานี่ทำมาดูตรงนี้
อืม
นี่เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้นะ
เออ
แม่เอามือนั้นอ่ะไปที่อื่น มือซ้ายอ่ะมือซ้าย
อ่ะพี่หมูนั่งพี่หมูนั่ง นั่งได้ไหมคะ ไม่เต็ม เอาไม่เต็ม
ดูดอกซากุระนะครับ สวยไหมเอ่ย ซากุระดอยอ่างขางครับ
ถ่ายรูปนี่ก็เหนื่อยนะ
ถ่ายให้สักรูปได้ไหม
สองครับสองครับ
พี่เป๊กกำลังลงพี่เป๊กกำลังลงคลิป
หนึ่งไปเลยหนึ่งแรงไปเลย หนึ่งไปเลย
เอาชัดๆเลยนะ เจ๋ง ครับ
ดอกมันไม่บานดอกมัน
ไปเนี่ยก็ท่านก็เป็นคนใหม่กันเนี้ย
แถวหลังแถวหลัง
อันนี้มัน
มีเยอะเลยนะเนี่ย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 โอ้ ข้างทาง
มีบัตรเจ็ดเก้า
ครับผมครับผมครับ
นี่กำลังเพาะพันธุ์
มีเรามั่งละ
ถ่ายวันเนี้ยถ่ายเจอคนทั้งบ้านเฮานี่หรอ
เรามาดูดอกซากุระกันนะครับ สวยกันทั้งนั้นเลย
โอ้มองไม่ค่อยเห็นเพราะว่าแสงอาทิตย์มันส่อง
ครับครับ
ไม่แล้วฟิล์มเนี่ยนะฟิล์มของรถนะ
จอดทำไม
ไม่ได้ใส่จะติดมา
เนี่ยมันจะออกดอกขาวพวกเม็ดเล็กๆๆ
อ๋อนี่มวยมวยเม็ดเล็กนะมันมีมวยใหญ่อีกอ่ะ ที่เออมันเป็น
ถึงบอกอากาศหนาวเนี่ยโอ้ย
พอเมื่อกี้เราเราเข้ามาเราเราเข้ามาทางด้านถนนนู้นนะ
ใช่
เข้ามานี่เพราะเพราะเนี่ยอันนี้มันเป็นทางวันเวย์
อันนึงขึ้นอันนึงลง นะคะ
ผมถ้าใครไม่เคยมาก็อยากจะพามาเพราะผม ไหลมาหลายเที่ยวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเที่ยวที่แล้วเราไม่ได้วนเวย์อย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ ก็เที่ยวที่แล้วเขาบอก คุณมา
เอาดอกเตี้ยๆเนี่ย
ซากุระสวย
ฟี่กับ
มันเขี้ยว
อันนี้กล้วยไม้อ่ะ ดอกกุหลาบ
เนอะนึกว่าจะให้เราซื้ออันนี้
ใช่เข้าได้ครับเข้าได้เข้าไปได้เลยจะจอดแถวนี้ก็ได้
ดูอะไรอ่ะคะ
ก็ก็เข้าไปในสวนกุหลาบไง
สวย
ข้างหน้านี้ก็ได้
กุหลาบหรือกล้วยเออกล้วยไม้
มันมันเข้าไปดูได้ทุกที่แหละเวลาเนี้ย
โน่นเนี่ยลงไป
ถึงว่าบอกว่าถ้าเผื่อตรงเนี้ยนะ โอ้สองชั่วโมงดูไม่ทั่วหรอก เนี่ยตรงนี้ก็ เยอะ
เนี่ยไปเซลฟี่กันดอกเนาะ